อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องแต้ม
เซ็น ปวดขี้ เฮ้ยไอ้แต้มกูไปขี้ก่อนนะ
มึงจะขี้ก็ขี้ไปดิมึงจะมาบอกกูทำไมกูเอานิ้วอุดตูดมึงไว้อยู่เหรอ
ปวดขี้ปวดขี้ปวดขี้
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
โอ้ขี้เสร็จแล้วสบายตูดสั่น
เมื่อกี้มึงไม่ได้เข้าไปขี้สินะไอ้แว่น
เออเอออะไรกันมึงหมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความว่าเมื่อตะกี้มึงไม่ได้เข้าไปขี้ในห้องน้ำไง
แล้วเด็กหลังมึงนั่นใครวะ
เออสวัสดีครับพี่แว่นผมโคตวยเป็นหลานของพี่แต้มเองครับ มึงไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเมื่อตะกี้มึงไม่ได้เข้าห้องน้ำไปขี้
เอาก็กูขี้จริงๆอ่ะ
คนอะไรนั่งขี้เป็นชั่วโมง
ก็กูชอบเล่นโทรศัพท์ไปขี้ไป
โป้ปด
เอา
อย่างแรกก็คือมึงตะโกนปวดขี้ดังเกินไปเหมือนอยากให้กูรู้ว่ามึงเข้าไปขี้จริงๆอย่างที่สองก่อนมึงออกมากูได้ยินเสียงมึงกดชักโครกแต่ไม่ได้ยินเสียงมึงล้างตูดเลย
เออเออก็ก็ก็กูใช้ทิชชู่เช็ดตูดไง
ผิดแล้ว
เอออะไรอีก
เสียงกดชักโครกนั่นมันก็แค่อุบายเพื่อทำให้กูคิดว่ามึงเพิ่งขี้เสร็จส่วนการที่มึงใช้ทิชชู่นั้นยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เพราะเวลามึงไปห้องน้ำในห้างมึงก็บอกว่าเกลียดทิชชู่เพราะใช้แล้วมันบาดตูด
ทิชชู่บาด
เพราะฉะนั้นที่มึงเข้าห้องน้ำมึงไม่ได้เข้าไปขี้เว้ยไอ้แว่นมึงไม่ได้ขี้
หนาดี โอเคโอเค เก่งมากกูยอมแล้วจริงๆกูเข้าไปนั่งเยี่ยวแต่ดู TikTok เพลินไปหน่อยก็เลยออกมาช้านะ
มึงโกหกเพราะว่าจริงๆแล้วมึงเข้าไปชักว่าว
หนาดี
ปกติถ้ามึงเข้าไปดู TikTok มึงก็น่าจะเปิดลำโพงดูไม่ใช่เหรือวะไอ้แว่นแต่การที่กูนั่งอยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์มึงเลยนั่นคือหลักฐานว่ามึงไม่ได้เข้าห้องน้ำไปแล้วเปิด TikTok และนั่นการที่มึงพกหูฟังเข้าไปในห้องน้ำแสดงว่ามึงแอบดูหนังโป๊แต่กลัวกูได้ยินเสียงใช่ไหมล่ะ
หนาดิ ทำไม กูจะใช้หูฟังดู TikTok ไม่ได้หรือไงวะมึงบ้าเปล่าวะ
เอ๊ะแปลกจังเลยครับ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยไอ้หนูไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
คือว่าพี่ไม่คิดว่ามันแปลกไปหรอครับคราบน้ำพวกนี้น่ะ
เออสสสสสสงสัยน้ำมันจะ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 ตอนพี่ลุกลุกไปไปล้างมือนะเออ
คือผมว่ามันก็แปลกอยู่ดีนะครับเนี่ยทำไมถึงมีหยดน้ำขาวๆปนอยู่ในน้ำปกติด้วยผมก็ไม่รู้นะน่าสงสัยจังอืมแบบนี้มันก็เหมือนกับว่ามีคนแกล้งสะบัดน้ำใส่พื้นเพื่อปกปิดน้ำอสุจิที่กระเซ็นออกมาเลอะเทอะพื้นห้องเลยนี่ฮะ
น่ะน่ะนั่นมันนั่นนะจริงสิ เมื่อวันก่อนไอ้สุภาพมันมาขอใช้ห้องน้ำบ้านเรานั่นอาจจะเป็นน้ำของมันก็ได้นะไม่ใช่ของกูนะ
เฮ้ยเฮ้ยขอกูขี้หน่อยนะไอสัตว์แว่น
เอาเลยตามสบายไอ้สุภาพเชิญขี้ได้
ขอบใจมากเลยนะไอแว่นแม่เย็ด
เฮ้อให้ตายสินี่มึงไม่ยอมสารภาพง่ายๆเลยสินะไอ้แว่น
ก็ก็กูไปขี้จริงๆนะไม่ได้ไปชักว่าวสักว่าวเดียวเลยนะ
งั้นกูคงต้องงัดหลักฐานชิ้นสุดท้ายออกมาแล้วสินะ
ว่ายังไงนะ
ดูคลิปนี่ซะ
เอ๋นี่มันบ้าอะไรกัน
ก็คลิปที่มึงกำลังเล่นว่าวอย่างสนุกสนานในห้องน้ำยังไงไหลแว่น
หนานี่มึงมีคลิปแบบนี้ได้ยังไง หรือว่ามึงติดกล้องไว้ในห้องน้ำ
ใช่เพราะว่ากูอยากเห็นหน้ามึงตลอดเวลาไงล่ะแต่แต่แต่บองเอ้ย
ไอ้แต้มมามึง โรคจิตสัตว์จับมันไปเลยครับคุณตำรวจมันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของผม นี่ไอ้หนูโคตวยโตไปก็อย่าโรคจิตแบบไอ้แต้มมันล่ะ
งับพี่แว่น
เออ
อืมเออว่าแต่พี่แว่นดูอะไรตอนชักวงในห้องน้ำเมื่อกี้อะครับขอวาร์ปหน่อยสิ
เออ <laughs> ไอ้หนูแกมันยังเด็กน้อยเกินไปสำหรับเรื่องนั้นนะเป็นความลับลับลับอะฮิฮิ
เรื่องและภาพโดยแต้มแต้มเซ็น
แอนิเมชันโดยเซนแต้มเซน
โอเคครับ วันนี้เราจะมาปิดคลิปด้วยบทเพลงของพี่รักเอกที่แต่งให้ช่องเราครับ
แต่งสดๆด้วย
ไปฟังกัน
ไป
โจโจช่องดีช่องเด่นช่องมันช่องดังแต้มเซ็นแต้มเซ็นฟังแล้วไม่ลำเค็นแต้มเซ็นแต้มเซ็นรับชมแล้วสุดลำเค็นหรือเปล่าไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่โจโจกดติดตาม subscribe
พี่รักเอกเคยดูไหมครับ
โอ้ ยังไม่เคยโจโจช่องดีช่องเด่นช่องมันช่องดังแต้มเซ็นแต้มเซ็นฟังแล้วไม่ลำเค็นแต้มเซ็นแต้มเซ็นรับชมแล้วสุดลำเค็นหรือเปล่าไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่โจโจกดติดตาม subscribe